พระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังคือที่พึ่งทางใจ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า มวลสารที่นำมาสร้างนั้นมาจากไหน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า คือเถ้ากระดูกของวิญญาณที่ไม่สงบ ขอต้อนรับเข้าสู่ผีช่องแอร์ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสู่โลกอีกมิติหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับประสบการณ์ขนหัวลุก เรื่องใน อี พี นี้เป็นประสบการณ์จากแขกรับเชิญของเราที่เคยเข้าไปพัวพันกับการสร้างพระผงกระดูกผี และเกือบจะต้องเอาชีวิตไปทิ้ง เพราะแรงอาฆาตจากเจ้าของมวลสารครับ ศาสตร์มืดที่ซ่อนอยู่หลังวัตถุมงคล ที่ซึ่งความศรัทธาและความโลภได้นำพามนุษย์ให้ก้าวข้ามเส้นบางๆระหว่างพุทธคุณและไสยเวท สวัสดีครับคุณนนท์
สวัสดีครับคุณเจต
คือต้องบอกเลยว่าเรื่องของพี่นนท์นี่เป็นเรื่องที่น่าแปลกแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยนะครับ การสร้างพระจากกระดูกคนนี่มันมีจริงเหรอครับพี่
อืมมีอยู่จริงครับคุณเจต และผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยเข้าไปคลุกคลีกับวงการนั้นมา เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปประมาณเก้าปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมยังเป็นวัยรุ่น แล้วก็มีความสนใจเรื่องพระเครื่องเครื่องรางเป็นพิเศษ ชอบศึกษา ชอบสะสม ผมก็มีโอกาสได้รู้จักกับพระอาจารย์รูปหนึ่งครับ ท่านเป็นพระนักพัฒนากำลังหาปัจจัยเพื่อไปบูรณะวัดเก่าที่ต่างจังหวัด ท่านก็เลยมีความคิดที่จะสร้างวัตถุมงคลขึ้นมารุ่นหนึ่ง เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชา แล้วนำเงินไปทำบุญ ผมในฐานะลูกศิษย์ที่พอมีความรู้อยู่บ้าง ก็เลยเข้าไปอาสาช่วยงานท่าน ตอนแรกมันก็ดี แต่ไอเดียของพระอาจารย์ท่านมันเริ่มสุดโต่งขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านบอกว่าการจะสร้างพระให้ขลัง ให้คนอยากได้ มวลสารมันต้องพิเศษ ต้องแรง ท่านก็เลยพูดขึ้นมาว่า เราจะสร้างพระขุนแผนผงพรายกัน ซึ่งคำว่าผงพรายในที่นี้ มันก็คือผงกระดูกผีนั่นแหละครับ ท่านบอกว่าตามตำราโบราณ การใช้มวลสารจากคนตาย โดยเฉพาะคนที่ตายโหง จะทำให้พระเครื่องมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดสูงมาก ตอนนั้นผมฟังก็อึ้งไปเลยนะ คือเคยได้ยินแต่ในตำนาน ไม่คิดว่าจะมีคนทำจริงๆ ตอนนั้นด้วยความคึกคะนอง ด้วยความอยากรู้อยากลอง ผมก็ดันเห็นดีเห็นงามไปกับท่านครับ คือมันตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตำนาน ผมก็เลยรับอาสาเป็นคนช่วยจัดหามวลสารให้ พระอาจารย์ท่านก็ให้ลายแทงมาครับ ท่านบอกให้ผมไปติดต่อสัปเหร่อที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการเผาศพไร้ญาติ พอผมไปติดต่อ บอกจุดประสงค์ไป ลุงสัปเหร่อแกก็มองหน้าผมนิ่งๆ แล้วก็ถามกลับมาคำหนึ่งว่า แน่ใจแล้วหรือไอ้หนุ่ม ของแบบนี้มันมีทั้งคุณและโทษนะ ถ้าทำไม่ดีมันจะเข้าตัว แต่ตอนนั้นผมไม่กลัวครับ ก็ยืนยันไปว่าแน่ใจ ลุงแกก็เลยถอนหายใจ แล้วก็พาผมเดินไปที่กองฟอน หรือที่เผาศพแบบโบราณครับ แกก็ชี้ไปที่กองเถ้าถ่านกระดูกกองหนึ่ง แล้วก็บอกว่า กองนี้ของอีส้ม สาวโรงงาน โดนผัวซ้อมตาย ตอนตายก็กำลังท้องอ่อนๆด้วย แรงเฮี้ยนไม่ต้องพูดถึง ถ้ากล้าก็เอาไป ตอนที่ผมได้ยินประวัติ ก็แอบใจแป้วเหมือนกันนะ แต่ก็มาถึงขั้นนี้แล้ว จะถอยก็ไม่ได้ เอาผ้าขาวที่เตรียมมา ไปโกยเอาเศษกระดูกกับเถ้าถ่านตรงนั้น ใส่ห่อกลับมา ตอนที่กำลังโกยอยู่นั่นแหละคุณเจต ผมรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆ วูบหนึ่งพัดมาปะทะที่ต้นคอ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงสะอื้นเบาๆอยู่ข้างหู ผมก็เลยรีบหันขวับไปมองเลย แต่ก็ไม่มีใคร มีแค่ผมกับลุงสัปเหร่อยืนอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยรีบๆโกยให้เสร็จ แล้วก็รีบเอาห่อมวลสารนั้น กลับไปให้พระอาจารย์ที่วัดทันที ตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัวเลยครับว่า ผมไม่ได้เอามาแค่เถ้ากระดูก แต่ผมได้พาเจ้าของเขากลับมาด้วย หลังจากที่ผมได้มวลสารมาแล้ว พระอาจารย์ท่านก็เริ่มทำพิธีบดมวลสารครับ ท่านเอาเถ้ากระดูกของคุณส้มมาผสมกับว่านยาต่างๆ ผงธูปจากวัดดังๆ แล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่าง แล้วก็เอามาใส่ครกบดยาที่เป็นครกไม้ขนาดใหญ่ แล้วก็เริ่มทำพิธีบดครับ ตอนที่กำลังบดกันอยู่นั่นแหละครับ ในกุฏิที่ทำพิธี จู่ๆหลอดไฟมันก็ดับพรึบลงไปเอง แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพโชยคลุ้งไปทั่วทั้งห้อง พระเณรที่ช่วยกันอยู่ก็เริ่มมองหน้ากันแล้วครับ แต่พระอาจารย์ท่านก็ยังนิ่งครับ ท่านก็จุดเทียนขึ้นมา แล้วก็ทำพิธีต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เหตุการณ์มันเริ่มแรงขึ้นครับ คืนนั้น พระลูกวัดที่นอนอยู่กุฏิข้างๆที่ทำพิธี ท่านฝันครับ ท่านฝันเห็นผู้หญิงท้องคนหนึ่ง ใส่ชุดผ้าถุงเก่าๆ ผมเผ้ายุ่มเหยิง มายืนชี้หน้าด่าท่านที่ปลายเตียง ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า
พวกมึงเอาของกูมาทำไม เอาของกูคืนมา กูจะอยู่กับลูกกู
แล้วเธอก็กรีดร้องโหยหวน จนพระท่านสะดุ้งตื่น แล้วก็จับไข้หัวโกรนไปเลยครับ พอรุ่งเช้า พระท่านก็รีบมาเล่าให้พระอาจารย์ฟัง แต่พระอาจารย์ท่านก็ยังบอกว่า ไม่ต้องกลัว นี่เป็นเรื่องปกติ วิญญาณเขายังห่วงร่าง เดี๋ยวเราทำพิธีปลุกเสก อุทิศบุญให้เขา เขาก็จะไปสู่สุคติเอง แล้วก็จะกลายมาเป็นเทพรักษาพระเครื่องให้เรา ผมฟังตอนนั้นก็คล้อยตามท่านไปอีก ก็เลยเดินหน้าทำกันต่อ จนได้ผงมวลสารมาจำนวนหนึ่ง ก็เอาไปกดพิมพ์เป็นองค์พระคุณแผน ได้พระออกมาประมาณร้อยกว่าองค์ แล้วก็ถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ก็คือพิธีปลุกเสกใหญ่ครับ พระอาจารย์ท่านเลือกจัดพิธีที่เมรุเผาศพของวัดเลยครับ ท่านให้เหตุผลว่า การปลุกเสกของสายพรายต้องทำในที่ที่แรงที่สุด ถึงจะดึงพลังงานวิญญาณออกมาได้เต็มที่ ท่านก็นิมนต์พระเกจิสายป่าที่แก่กล้าอาคมมาอีกสี่รูป มาร่วมนั่งปลกปลุกเสกด้วยกัน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับ บรรยากาศที่หน้าเมรุคือวังเวงสุดๆ มีแค่แสงเทียนที่จุดล้อมรอบกองพระเครื่อง กับแสงไฟสลัวสลัวจากในเมรุ พอได้ฤกษ์พระทั้งห้ารูปก็เริ่มนั่งปลกบริกรรมคาถา ผมกับลูกศิษย์คนอื่นๆ ก็คอยนั่งดูอยู่ห่างๆ ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีครับ ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง จู่ๆ หมาในวัดมันก็หอนขึ้นมาพร้อมกันทั้งวัดเลยครับ หอนรับกันเป็นทอดๆ โหยหวนจนน่าขนลุก แล้วหลังจากเสียงหมาหอน พวกผมก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ครับ เป็นเสียงทารกร้องดังมาจากในเมรุนั่นแหละครับ ตอนนั้นทุกคนคือมองหน้ากันแล้ว เพราะในวัดไม่มีเด็กอ่อนเลย แล้วเสียงร้องมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเด็กกำลังเจ็บปวดทรมานมาก พระอาจารย์ท่านก็ยังคงนั่งนิ่ง หลับตาภาวนาต่อไป แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่สุดก็เกิดขึ้นครับ ประตูเหล็กของเตาเผาในเมรุที่ปิดสนิทอยู่ มันค่อยๆแง้มออกมาเองช้าๆครับ แล้วพวกเราทุกคนก็เห็นเงาดำร่างหนึ่ง เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ค่อยๆคลานออกมาจากในเตาเผานั่น เธอคลานออกมาอย่างเชื่องช้า เหมือนคนไม่มีแรง แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงหน้ากองพระเครื่อง แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นมามองพวกเรา ใบหน้าของเธอมันเละครับคุณเจต เหมือนโดนไฟเผามาครึ่งหนึ่ง ดวงตาข้างหนึ่งโบ มีน้ำหนองไหลออกมา ปากก็เบี้ยว แล้วเธอก็แสยะยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต และเธอก็เปล่งเสียงที่แหบพร่าออกมาจากลำคอ
ของกู
วินาทีนั้นคือ วงแตกครับ ลูกศิษย์ที่นั่งดูอยู่คือวิ่งหนีกันป่าราบเลย แม้แต่พระเกจิที่นิมนต์มาอีกสี่รูปก็ทนไม่ไหว ท่านลุกพรวดขึ้นมา แล้วก็บอกพระอาจารย์ว่า ไม่ไหวแล้วหลวงพี่ พรายตนนี้อาฆาตแรงเกินไป ขืนปลุกเสกต่อได้ตายกันหมดวัดแน่ พูดจบท่านก็เดินหนีไปเลย เหลือแค่พระอาจารย์ท่านนั่งอยู่รูปเดียวครับ ท่านลืมตาขึ้นมา มองไปที่เงาร่างนั้น แล้วก็พูดด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิมว่า
กูจะทำให้มึงไปสู่สุคติ มึงต้องช่วยกูสร้างบารมี
แต่ดูเหมือนวิญญาณตนนั้นจะไม่ฟังครับ เธอกรีดร้องออกมาเสียงดังลั่น แล้วร่างเงาของเธอก็พุ่งเข้าใส่กองพระเครื่องทั้งหมด แล้วพระเครื่องที่วางอยู่บนพานก็ระเบิดออกพร้อมกันหมดเลยครับ ปุ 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 แต่กระจายเป็นผุยผงไปต่อหน้าต่อตาเลย เหลือทิ้งไว้แค่ความว่างเปล่า ส่วนร่างเงาของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงหัวเราะที่เย็นจะเยือก พิธีล่ม ล่มแบบย่อยยับเลยครับ หลังจากคืนนั้น พระอาจารย์ท่านก็เหมือนคนเสียสติไปเลยครับ ท่านเอาแต่พึมพำว่า ของกู ของกูพังหมดแล้ว ไม่นานท่านก็ลาสิกขาไป ส่วนตัวผมเองก็เจอดีเหมือนกันครับ หลังจากวันนั้นผมประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำแบบไม่มีสาเหตุ แขนหักต้องเข้าเฝือกไปหลายเดือน แล้วตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาล ทุกคืนผมจะฝันเห็นคุณส้มครับ เขาจะมายืนอยู่ที่ปลายเตียง แล้วก็อุ้มทารกที่ตัวเขียวๆช้ำๆไว้ในอ้อมแขน แล้วก็มองผมด้วยสายตาที่เครียดแค้น ไม่พูดอะไรเลย แค่มองอยู่อย่างนั้นทั้งคืน จนผมทนไม่ไหวครับ พอออกจากโรงพยาบาล ผมก็เลยกลับไปหาลุงสัปเหร่อที่วัดเดิม เล่าเรื่องทั้งหมดให้แกฟัง แกก็ส่ายหัว แล้วก็บอกว่า กูเตือนมึงแล้ว แกก็เลยแนะนำให้ผมบวชครับ บวชอุทิศส่วนกุศลทั้งหมดให้กับคุณส้มและก็ลูกของเขา ผมก็เลยตัดสินใจบวชทันทีเลยครับ บวชอยู่พรรษาหนึ่ง ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ ทุกวันผมจะกรวดน้ำแผ่เมตตาให้เขา จนกระทั่งคืนสุดท้ายก่อนจะสึก ผมก็ฝันอีกครั้งครับ คราวนี้ผมฝันเห็นคุณส้มอีกครั้ง แต่เธอไม่ได้มาในสภาพที่น่ากลัวแล้วครับ เธอใส่ชุดขาว ใบหน้าก็ผ่องใส เธอยิ้มให้ผม แล้วก็พูดว่า เราอโหสิกรรมให้ ขอบคุณสำหรับบุญที่ทำให้ แล้วเธอกับลูกก็ค่อยๆเดินจากไป หายเข้าไปในแสงสว่าง ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยฝันถึงเธออีกเลยครับ แล้วชีวิตผมก็กลับมาเป็นปกติ แต่เรื่องราวครั้งนั้นมันก็เป็นตราบาปแล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตผมเลยครับ
เป็นเรื่องที่ทั้งน่ากลัวแล้วก็ให้แง่คิดที่ลึกซึ้งมากนะครับพี่นนท์ การกระทำที่เกิดจากความคึกคะนองและความเชื่อที่ผิดๆมันก็ส่งผลกระทบที่รุนแรงเกินกว่าที่คิดไว้จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่นนท์มากครับที่มาเปิดเผยเรื่องราวด้านมืดของวงการนี้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพวกเรา
ผมอยากจะฝากเตือนไปถึงคนที่ชอบเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับว่า การจะเช่าหาบูชาอะไร ควรจะศึกษาที่มาที่ไปให้ดี มวลสารเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปหลงเชื่อกับคำว่าของแรง หรือของขลังที่สร้างมาจากวิธีที่ไม่ถูกต้อง เพราะแทนที่คุณจะได้พุทธคุณ คุณอาจจะได้วิญญาณพยาบาทกลับไปแทน ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยครับ
เป็นคำเตือนที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงแล้วนะครับหวังว่าเรื่องราวของคุณนนท์จะทำให้คุณผู้ฟังได้ฉุกคิดมองวัตถุมงคลในอีกแง่มุมหนึ่ง หากชื่นชอบรายการของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ